เคลื่อนไหวอีกหนึ่งการประชุมกันบ้างนะคะคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจะนัดประชุมในวันนี้ด้วยกันนะคะโดยมีการเริ่มหารือในประเด็นและก็ข้อเสนอต่างๆที่ได้รับจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องด้วยขณะที่รองนายกรัฐมนตรีก็ย้ำในส่วนของการทำประชามติขึ้นอยู่กับคณะรักษาความสงบแห่งชาติค่ะนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงข้อเรียกร้องของหลายฝ่ายที่ยังคงเสนอให้ทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ว่าการทำประชามติเป็นกระบวนการหลังจากที่รัฐธรรมนูญแล้วเสร็จซึ่งอยู่ในอำนาจการตัดสินใจของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.จึงไม่มีความจำเป็นต้องส่งความเห็นในส่วนนี้ไปยังคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญอย่างไรก็ตามต้องรอให้เนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญออกมาให้อย่างชัดเจนก่อนที่จะมีการพิจารณาถึงความคุ้มค่าในการดำเนินการขั้นตอนดังกล่าวรองนายกรัฐมนตรีกล่าวด้วยว่าในช่วงนี้รัฐบาลและคสช.ยังสามารถส่งข้อเสนอแนะไปยังคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญได้โดยทำอย่างไม่เป็นทางการแต่เป็นไปโดยเปิดเผยเพราะทุกอย่างต้องโปร่งใส ขณะที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจะเริ่มประชุมเพื่อหารือถึงข้อเสนอที่แต่ละฝ่ายส่งมาประกอบการยกร่างรัฐธรรมนูญตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโดยไล่เรียงไปตั้งแต่ประเด็นภาคพลเรือนและประชาชนสิทธิเสรีภาพทั้งนี้ในวันพรุ่งนี้คาดว่าที่ประชุมจะได้ข้อสรุปในประเด็นภาคการเมืองโดยเฉพาะประเด็นเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยตรงโดยการรับฟังความคิดเห็นและมีส่วนร่วมของประชาชนคณะอนุกรรมาธิการจะลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นประชาชนเป็นครั้งแรกที่จังหวัดสุพรรณบุรีในวันที่ 17-18 มกราคมนี้จากนั้นจะทยอยลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นของประชาชนในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกตามลำดับและเวทีสุดท้ายจะจัดที่กรุงเทพมหานครประชุมกรรมาธิการยกร่างแถลงรับฟังความคิดเห็นและรับข้อเสนอแนะจากสปช.